ข่าวร้อนสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกสายตายังจับจ้องอาการป่วยมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้ายของสายันสัญญาที่หันไปรักษาด้วยยาสมุนไพรแบบฉบับแพทย์ทางเลือกได้เพียงหนึ่งสัปดาห์อาการก็ทรุดลงอย่างน่าเป็นห่วงเพราะวันพุธที่ผ่านมานักร้องลูกทุ่งคนดังมีอาการเบลอสับสนไม่รับประทานอาหารและยาทั้งยังกระชากสายออกซิเจนออกจนอ่อนเพลียภรรยาจึงต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลธนบุรีแพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดพบว่ามะเร็งที่ตับอ่อนลุกลามไปถึงม้ามแล้วและสันนิษฐานว่าอาจจะลุกลามถึงสมองจนเป็นเหตุให้สายันอยู่ในภาวะสับสน และตลอดวันนี้สายันมีไข้สูงถึง สี่สิบ องศาญาติและผู้จัดการส่วนตัวจึงขอขัดใจสายันไม่พาไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตวันอำลาขวัญใจคนเดิมที่สุพรรณบุรีบ้านเกิดมีเพียงภรรยาและลูกสาวสองคนขึ้นเวทีแทนสายันสัญญา ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาประเด็นร้อนของพระเอกเข้าถึงยากเจมส์จิรายุก็ยังตกเป็นอาหารปากของคนในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้ได้เมาส์กันสนั่นเมืองจนซุปตาหน้าใสต้องปรับเปลี่ยนทีท่าจากที่สื่อมวลชนเคยเข้าถึงยากก็กลับลำให้เวลานักข่าวเต็มที่ถามอะไรยินดีตอบทุกเรื่องพร้อมประสานเสียงกับผู้จัดการส่วนตัวปิ๊กชาญฉลาดขอโทษพฤติกรรมในอดีตที่อาจทำให้ผู้ที่ร่วมงานด้วยไม่พอใจและลุกลามถึงขั้นมีคนตั้งแฟนเพจต่อต้านเจมส์จิใน เฟซบุ๊ก
ถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะพยายามปรับแล้วก็แก้ไข ถ้าจะมีคำติก็ยิ่งดีเพราะเราจะได้ปรับปรับปรุงตัวเอง
ต้องขอโทษแล้วก็แบบทีมเรายัง ไม่ไม่ค่อยเป็นมืออาชีพ เท่าที่ควรจะเป็น
ส่วนกรณีหนุ่มกรรชัยโพสต์ภาพใส่กางเกงบ็อกเซอร์ถ่ายรูปกับนุ้ยสุจิราคู่กรณีของซุปตาหน้าใสในหนุ่มให้เหตุผลว่าเป็นการให้กำลังใจนางสาวไทยนิสัยดีและไม่หวั่นแฟนคลับเจมส์จิรุมถล่มค่ะ
ที่หวังดีและเป็นห่วงเจมส์จริงๆคนรอบข้างเจมส์เองเนี่ยแหละที่กำลังจะทำให้เจมส์หายใจไม่ออก
ปิดท้ายด้วยเรื่องลึกลับที่ใครๆก็อยากรู้ของเมียมืออาชีพตู่นันทิดาที่มีเพียงแค่ข่าวลือว่ามาดามตู่ควงลูกสาวกลับจากสหรัฐอเมริกาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วแต่บรรดานักข่าวบันเทิงที่ไปตามเฝ้าถึงสุวรรณภูมิอยู่สามวันกลับไม่มีใครเห็นแม้แต่เงามีเพียงเสียงจากคนตาดีที่ยืนยันแบบไม่มีหลักฐานเท่านั้นเอาเป็นว่าถ้ามาดามตู่พร้อมเปิดใจเรื่องที่หลายคนยังสงสัยทั้งเรื่องการจดทะเบียนสมรสกับเอชนสวัสดิ์และเรื่องครอบครัวแตกหักแบบเงียบๆตอนไหนยกโทรศัพท์กดหานายเทนได้จะตามเพื่อนพ้องพี่น้องสื่อมวลชนมาฟังมาดามตู่เปิดใจพร้อมกันแบบรวดเดียวจบไม่ต้องปวดหัวปวดใจหลายรอบค่ะ